จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราได้ทำกันเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแดงบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แดงเรียบร้อยแล้ว ไปผสมกับขี้วัวนะฮะ เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมัก นี่ครับ เรานำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมกับน้ำสะอาดในอัตราส่วน ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ เพื่อที่เราจะผสมมูลของวัวให้เป็นปุ๋ยคอกนะครับ อันนี้เป็นมูลวัวที่ผมซื้อไว้ สิบ กระสอบนะฮะ กระสอบละ ยี่สิบ บาท นะครับ ผมก็ผสมไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ผสมไปเรื่อยๆ ผสมไปเรื่อยๆ เอ่อคลุกเคล้าไปแบบนี้นะให้มันชุ่มชื้น ไม่สะดวกมากนะแต่ก็พอทำได้ ในการผสม คือหลักการของการที่จุลินทรีย์จะเข้าไปย่อยสลายมูลสัตว์นี่นะครับ มันต้องเกิดความร้อนเกิดขึ้นนะฮะ จริงๆแล้วคือให้มันร้อน แล้วเราก็กลับกองอะไรต่างๆ จนฝ่ามันจะหายร้อนแล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่แย่งไนโตรเจนจากพืช ไม่แย่งไนโตรเจนจากดินในทำให้ต้นไม้ไม่เหลือง <laughs> เกษตร คนเกษตรตจว
เด็กน้อยมาเที่ยวสวนครับ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
<laughs> เด็กน้อยมาวินมาเที่ยวสวน คนไหนชื่อมาวินยกมือขึ้นเอ้ยก็พอได้
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะย่อยสลาย มูลสัตว์นี่ก็ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ สำเร็จแล้วเราคลุกเคล้าให้เข้ากัน มีความชื้น ความชื้นนี่จะช่วยทำให้จุลินทรีย์ได้ทำงาน ซื้อมาสิบกระสอบตอนนี้จะเหลือประมาณสักห้ากระสอบ
มาวินมาเที่ยวสวนครับ สวนยาง ในไร่ มาวิน ทำอะไรลูก ทำอะไรครับ เออ ในคนไหนชื่อมาวินยกมือขึ้น คนไหนชื่อมาวินยกมือขึ้น ด่า
วันนี้เรามาที่สวนยางกันนะครับ พาน้องมาวินมาเที่ยว แล้วเราก็มาทำปุ๋ยชีวภาพกัน
มาวินทำอะไรอยู่ครับ เอาวิจะกรีดยางละ กรีดยางใช้พลาสติกกับลูก
ตรงนี้ก็สามารถ ซูมได้ มาวิน
มาวินครับ มาวิน มาวินทำไร เออ กรีดยางเหรอลูก กรีดยางใช้พลาสติกเหรอลูก มาวินทำไรทำอะไรอยู่ครับ เออเออ
กลับบ้านหรือยังลูก
ไปกลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านดีกว่า ไปนะ ไปนะ
ปล่อยแม่ไปแล้วนู่น ไปมาวินเร็วๆ ไปลูกไป